สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับสีพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับว่าอ่ามันเป็นจังไดนะครับ มาอัปเดตให้พ่อพี่น้องในเบิ่งนะครับผม อ่านี่นะครับคืออ่าช่วงนี้นะครับกับเป็นช่วงมรสุมนะครับคือช่วงพายุเข้านะครับ ผมมันก็อ่าเฮ็ดให้อ่าพื้นที่บริเวณนี้นะครับ มีความชุ่มชื้นนะครับหญ้ากะสิเขียวกะสิงามนะครับ ผม นี่ครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับ ไปอัปเดตเบิ้งนะครับ ว่าหญ้าของเฮาใหญ่ดีปานใดแล้วนะครับ ผมก็สิให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับแล้วก็ได้ศึกษาหญ้าสายพันธุ์เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ว่ามันเป็นจังไดนะครับ ผมนี่ครับฝนตกใหม่ๆนะครับ ใบก็เขียวนะครับอ่าลำต้นก็แตกกอดีนะครับนี่ครับหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟผมก็ต้องบอกก่อนเด้อครับว่าหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับอ่ามันมีพันธุกรรมค่อนข้างที่จะดีนะครับ ผมใบกะหลายนะครับ ใบกะยาวใบกะอ่อนนะครับ แล้วก็ลำต้นกะหลาย แตกกอดีนะครับ ผมเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งก่อนี่นะครับ ผมกะแต่ละก่อนะครับก็จะมีการแตกกอดีนะครับ ผมผมก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งเด้อครับว่าผมใส่ท่อนพันธุ์แค่ท่อนเดียวนะครับ ผมใช้ท่อนพันธุ์แค่หนึ่งท่อนนะครับ แต่ว่ามันมีการแตกกอ แตกนอแตกแหนงค่อนข้างที่จะดีนะครับ เบิ้งครับแต่ละกอมีการแตกกอดีแห้งนะครับ ผมแต่ละกอแตกกอบ่ต่ำก็ยี่สิบสามสิบนอสามสิบอ่าล่ำนะครับ ผม นี่ครับเบิ้งเอาพี่น้อง สังเกตใบนะครับ ใบกะอ่อนนะครับ ผมพี่น้องเบิ้งเด้อครับ อันนี้ผมใส่มือเปล่านะครับบ่มีถุงมือนะครับ ยังสามารถจับยังสามารถบ่ายได้นะครับ ผมและก็บ่คันบ่คายนะครับ แต่ว่าหญ้าสายพันธุ์นี้ก็สิหญ้าจักหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ ผมใส่มือเปล่านะครับ ผมนี่สัมผัสเบิ้งจังสีนะครับ ยังบ่คันบ่คายนะครับ ผมแต่ว่าหญ้าสายพันธุ์นี้มันก็สิออกหญ้าๆจักหน่อยนึงนะครับ ผม อ่าเดี๋ยวผมสีย่างให้พี่น้องเบิ้งทั่วๆนะครับ ผม อ่า นี่ครับ อันนี้ก็อ่าท้ายเขื่อนคือกันนะครับ แต่ว่าก็อ่าอายุหลายขึ้นมาจักหน่อยแล้วนะครับ ความสูงนี่ประมาณสองเมตรห้าสิบได้แล้วนะครับ สูงมากๆเลยนะครับ ผมขนาดสูงป่านนี้นะครับ ข้างล่างก็ยังมีใบยังแตกใบอยู่นะครับ ใบยังท่านได้เขียวท่านได้อ่าหล่นท่านได้เหี่ยวแห้งอยู่นะครับ นี่ครับ ใบก็ยังเขียวดีอยู่นะครับขนาดต้นสูงแล้วนะครับ สูงสองเมตรห้าสิบแล้วนะครับ ผมสูงถ่วมหัวยืนมือผมอีกนะครับ ใบข้างล่างก็ยังมีความเขียวอยู่นะครับ ผมนี่แหละครับมันเป็นข้อดีมันเป็นคุณสมบัติที่ดีนะครับ ในการพัฒนาสายพันธุ์หญ้านะครับ ผม นี่ครับสายพันธุ์นี้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเกษตรกรที่อยากได้หญ้าที่มีใบหลายนะครับ แล้วก็แตกกอดีนะครับ แล้วก็ได้ปริมาณหลายนะครับ ผมก็จะแนะนำอยู่ครับ ให้เป็นเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ผม เพราะว่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใบอ่อนพร้อมนะครับ ผมนี่ครับพี่น้องสังเกตเบิ้งนะครับ อ่า นี่แหละครับพ่อพี่น้อง หญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ อ่าสำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับผมราคาเป็นกันเองนะครับด้วยอ่าเกษตรกรนำกันนะครับผม อ่าฝนตกนะครับอาจจะดินลมจักหน่อยผมก็ต้องบอกก่อนเด้อครับว่าพื้นที่แปลงนี้นะครับเป็นพื้นที่นานะครับมันก็สิมีอ่าดินค่อนข้างที่จะเหนียวนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นเลนนะครับยามฝนตกนะครับผม อ่าโอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อคลินิกกันเด้อครับคันพี่น้องถืกใจกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับTUTA Farm ในเด้อครับ ขอบคุณครับ